สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Ranger X นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นเจ้าซิดคาเกโนนะครับ หรือว่าเจ้า Shadow ที่ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นบอสอีเวนต์นั่นเองเนาะ นี่เลยนะครับ โดยในตัวเกมน่าจะชื่อว่า Shadowborne นะครับ อ่านี่เลยเนาะ สามารถหาได้จากบอสอีเวนต์เท่านั้นนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด สามหมื่น ตัว ตอนนี้มันได้มาแล้ว แต่เหมือนไอ้เจ้าหน้า unit นี้จะไม่ถอยตามนะครับ ก็คือมันยังไม่ลดนั่นแหละ ก็น่าจะ bug นะครับ เดี๋ยวรอเขาแก้ก่อนเนาะโดยการออกอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่เลยเนาะ แล้วก็ร่าง shiny จะเป็นร่างที่ใส่ชุดนักเรียน อ่ะ ประมาณนี้นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น stat อ่า ตามนี้เลยนะครับ อ่า damage S บวกนะครับ เอ่อ cooldown S เนาะ เลือด double S นะครับ ระยะ S ลบ แล้วก็ speed S นั่นเอง ตัวนี้เนี่ย อ่า ตอนแรกก็จะทำเวลร้อยไปเลย แต่เดี๋ยวเอาเป็นแบบนี้ละกันนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้ว stat มันจะไม่เหมือนกันนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาดู detail ทั้งหมดกันนะครับ ธาตุ Moon นะครับ เป็นระดับ Secret เนาะ Ability มีทั้งหมด สี่ อย่าง เอ่อ สาม อย่างนะครับ เป็น Twilight เอ่อ ตัวนี้ อ่ะ ตามนี้เลยนะครับ สาม อย่างเนาะ เออ ขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษ แล้วก็ skill ท้ายคือ I am Atomic นั่นเอง อ่า แล้วก็ Damage Ability อยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินั่นเองเนาะ ค่าความแม่นยำนี่ถือว่าแม่นมากนะครับ เพราะว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าเราแบบมี เอ่อ หมวกกระต่ายตัวนี้ใส่ให้มันไปนะครับ มันก็จะบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ก็เหมือนมาแทนยูตะนั่นเองนะครับ อ่า นี่เนาะ เวลาปล่อย สามสิบ วินาทีนะครับ เหมือนกับเจ้า เอ่อกระต่ายเลยนะครับ อ่ะ ก็แต่มันปล่อยตัวเดียวเนาะ เราก็เป็น hyper ultra ก็ได้นะครับ ค่าปล่อยอยู่ที่ สองพันห้าสิบ นั่นเอง ปล่อยได้ตัวเดียวนะครับ เลือด หกพันแปดร้อย เริ่มต้นเนาะ damage ห้าพันห้าร้อย อันนี้ trait Juggernaut หรือว่าเพิ่มเลือดนั่นเองนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ cooldown อยู่ที่ สามจุดเก้า วินาทีในการโจมตีนะครับ ระยะ สิบเจ็ดจุดสี่ เนาะ อ่ะ speed สามจุดสาม อันนี้เริ่มต้นเท่านั้น อ่ะ ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าตึงมาก เพราะว่าอัตราหลบหลีกเริ่มต้นมาที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง โคตรพิวนะ แม่ must have เลย ถ้าใครไม่มีก็รีบไปหากันแล้วกันเนาะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยแล้วกันนะครับ ในโหมดบอสอีเวนต์ใหม่เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เอาโกจิต้าไปด้วยแล้วกันเนาะ แม่ ไม่รู้ว่าตอนนี้เซตใช้ตัวอะไรกันบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวก็จบด้วยยูตะนั่นเองเนาะ คิด ส่วนตัวคิดว่าตัวนี้น่าจะมาแทนยูตะได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามัน มันเป็นตัวอวยของเหล่าน้องๆหนูๆเนาะ เออ อ่ะ เอาตัวไปประมาณนี้แล้วกัน เอาไปแค่รีวิวเฉยนะครับ ไป เริ่มกันเลย อ่า ในบอสอีเวนต์นี้เลือดบอสเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ ล้านเลยนะครับ แล้วก็มีมอนแค่ตัวเดียวก็คือเจ้า Shadow นี่เองเนาะ เดี๋ยวดูกันว่า Shadow ตัวไหนจะดูตึงกว่ากันนะครับ จริงๆก็ อ่ะ จริงๆก็น่าจะต้องรอเขาหายเตะกันก่อนเนาะ เออ แม่ เออ ก็ไม่รู้นะครับว่าอัพมายังไงให้มันดูห่วยลงกว่าเดิม อันนี้ขออนุญาตบ่นเลยนะครับ เนื่องจากว่า เอ่อ ไม่รู้ว่าใครหลุดกันบ้าง แต่ส่วนตัวในหลุด สามสี่ ไอ ดี เลยนะครับ ต่อให้เข้าเป็น ไอ พี เครื่องเดียวเครื่องเดิมก็เถอะ เดี๋ยวจะบอกว่า เอ้ย พี่ครับ ผม พี่เข้าหลายจอหรือเปล่านะครับ แล้วก็ขอบคุณ ไอ ดี จากน้องกุลนะครับ หรือว่าคุณโอเนกิด้วยนะครับ ฝากช่อง TikTok น้องไว้ด้วยนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ อ่ะ ก็ไปติดตามกันได้ อันนี้เป็น ไอ ดี จากของน้องกุลนั่นเอง ขออนุญาตรอให้เกมมันหายบั๊กหายเป็นแบบนี้ก่อนนะครับ เออ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกทีเนาะ ใครกำลังมีปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมี auto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น จี วี พี ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ สอง บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T Times เพื่อรับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันห้าสิบ ปล่อยมานะครับนี่การโจมตีเป็นราย E นี่เลย แล้วก็ passive มี สอง อย่างนะครับ ก็คือทุกครั้งที่ใช้ skill ครบ สาม ครั้งนะครับอ่ะมันจะตีทำ damage รอบ map หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage มันเองเนาะแล้วก็เวลามันฆ่าได้เนี่ยจะเพิ่มอัตราการหลบหลีกต่อหนึ่ง kill สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นี่เองสูงสุดที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอ่ะก็แปลว่าตัวนี้สายจุกเลยนะครับอัตราการหลบ pure ๆก็อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะหลังจากที่อ่าสุ่มอ่าเรียกว่าอัปเกรดไปแล้วนั่นเองเนาะอ่าก็เดี๋ยวมาดู stat เริ่มต้นกันบ้างนะครับนี่อ่าก็ stat เริ่มต้นประมาณนี้นะครับเลือดอาจจะน้อยกว่านี้เนาะถ้าเราไม่มี Juggernaut นั่นเองค่าเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยห้าสิบนี่เองเพิ่มเลือดเพิ่ม damage ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับอ่ะยกเว้นไอ้สองเมื่อกี้อันเมื่อกี้นะอ่านี่เลยนะครับขั้นที่สองนะครับ สี่พันห้าสิบเนาะเพิ่มเลือดเพิ่ม damage อ่าแล้วก็ตีเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นด้วยระยะเท่าเดิมนะครับเออขั้นที่สามเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีแล้วนะครับ แปดพันหนึ่งร้อย เนาะอ่ะชื่อตามนี้เลยนะครับอ่ะเอ่อไม่อยากอ่านนะครับเดี๋ยวอ่านผิดเนาะอ่าเพิ่มเลือดคือข้ามไปเลยนะครับโดดมาหมื่นอีกหมื่นหนึ่งเนาะเพิ่มไปอีกหมื่นนึงเองอ่ะก็อัพไปเลยนะครับเดี๋ยวดูกันว่าการโจมตีเป็นแบบไหนปึ๊บอ่ะปล่อยมาแล้วนะครับอ่ะยังไลวีเหมือนเดิมเนาะน่าจะเปลี่ยนแค่ ability หรือเปล่านะครับอันนี้ขออนุญาตปล่อยตัวมาช่วยเนาะชึบอ่านี่เอ้ยเหมือน skill รอบตัวนะครับแต่ก็เหมือนเอ่อมันไล่ skill ไปข้างหน้าเนาะอย่างที่เราเห็นเลยนะครับว่าเอ่อมันจะมีเป็นค่า accurate อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็ถือว่าเอ่อหลบหลีกได้ดีนะครับไม่ใช่หลบหลีกสิแม่นยำมากนะครับในการโจมตีเนาะอ่านี่เลยประมาณนี้อ่าแล้วก็ต่อมาอัพหมื่นหนึ่งแล้วนะครับเอ๊ะตัวนี้แพงเหมือนกันอ่าเหมือนจะแพงกว่ายูตะหรือว่าเท่ายูตะเลยก็ไม่รู้นะครับนี่เลยอ่าแพงกว่ายูตะนะครับแล้วก็เมื่อกี้อัพไปลืมดู status ขออภัยด้วยก็ลองย้อนไปดูกันเนาะขั้นสุดท้าย หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับตีเป็น หนึ่งจุดแปด วิเนาะระยะ สามสิบ เลยนะครับแล้วก็เลือดกับ damage ก็เพิ่มขึ้นมามี skill กดเป็น I am Atomic นะครับน่าจะเป็น skill กดนะอ่ะลองปล่อยไปเลยนะครับปึ๊บอ่ะตีเป็นไลวีเหมือนเดิมแล้วก็เป็น skill กดตัวนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดู skill กดกันนะครับ I am Atomic เนาะกดไปเลยเนาะโอ้ยแม่เสียดายเลือดบอสลงไปเยอะหน่อยเนาะอ่ะไม่โอเคนี่นะครับมันก็จะมีฉาก cutscene ด้วยนะถ้าใครไม่ปิดนะครับอ่ะน่าจะทำ damage ทั้ง map หรือเปล่าเอ๊ะเดี๋ยวนะอ๋อมีน่าจะชาร์จนะอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็ระเบิดรอบตัวนะครับโอเคเอ๊ะเหมือนจะ โอเค โอ้โห ชาร์จโคตรนานนะครับสำหรับ skill ของเจ้า Shadow นั่นเองเนาะไม่เหมือนยูตะที่กดแล้วมันยิงลำแสงเลยนะครับ แต่ว่า damage น่าจะพันเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับ skill กดของเจ้า Shadow เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ cap อยู่ที่หนึ่งเนาะส่วนตัวคิดว่าเหมาะกับ ศูนย์จุดหนึ่ง ที่สุดนั่นเอง เพราะว่ามี skill กดอีกนั่นเองนะครับอ่ะเป็น ultimate ค่าอัพส่วนโอ้โหโคตรแพงเลยนะ จากที่ดูนะครับค่าอัพนี่แพงมากเออมีบอกไหมเอ่ยเหมือนจะไม่มีบอกนะครับแม่เสียดายจังเลย ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าซิดคาเกโนหรือว่าเจ้า Shadow นั่นเองเนาะอ่ะนี่เลยนะครับเป็นตัว limited ด้วยนะ สามหมื่น ตัวเท่านั้น แต่ตอนนี้เกมน่าจะยัง bug อยู่เนาะหลอด limited นี่ไม่ลดนะครับพรุ่งนี้อาจจะเหลือแค่ สองสามพัน ก็ได้นะครับแล้วแต่ดวงเนาะโอกาสอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีร่าง shiny ด้วยเป็นร่างชุดนักเรียนนะครับแต่ว่าตอนนี้เหมือน cosmetic จะยัง bug อยู่หรือว่า bug ที่ตัวเกมก็ไม่รู้นะครับแล้วก็ที่โดนเตะเห็นเขาบอกว่าเป็นที่ Roblox เนาะขออนุญาตรีวิวส่วนตัวนิดนึงนะครับไม่อวยนะแบบตรงๆเลยคือตัวนี้อาจจะดู skill แรงนะครับแต่รู้สึกว่ายูตะอาจจะใช้งานง่ายกว่าเนาะอ่ะนี่ status เนื่องจากว่ามันปล่อยแบบปล่อยช้ามากนะครับสามสิบวิเนาะถ้าเราไปเผลอ auto play แล้วขอจับมันตันอีกนะครับราคาโดยรวมรวมปล่อยนะครับอ่ะสองพันห้าสิบ บวกอีกประมาณเอ่อสามหมื่นกว่านะครับน่าจะ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามหมื่นเก้าพัน นะคือมันแพงมากนะครับก็รวมๆอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย อ่าหนึ่ง หนึ่งเอ๊ะ สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เออแม่จะ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าสิบ ซะละหายไปร้อยหนึ่งไม่ได้นะครับแม่ขาดขาดเกินเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับส่วนของ passive ของมันเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ trait ที่ควรจะเป็นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองเนาะเอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เล่นได้ไหมส่วนตัวคิดว่าไม่เลยนะครับไม่ไม่ควรไม่ควรเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า ด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะแต่ก็แอบเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่สน skill กดเนี่ยตัวมันไม่จำเป็นต้องอัพตันก็ได้นะครับเอาไปเป็นสายหลบหลีกหรือว่าตีทั้ง map เคลียร์มอนเคลียร์บอสให้มันเร็ว เราสามารถเคลียร์มอนแล้วก็ให้เซเบอร์วิ่งไปตีบ้านได้เลยนี่นะครับเนาะเออเพราะว่า passive ที่มันทุกๆครั้งที่มันใช้ skill ครบสามครั้งนะครับอ่ะมันก็จะตีทำ damage ทั้ง map เนาะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ damage มันนั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะครับอ่ะก็แอบเสียดายนิดนึงตรงที่ค่าอัตราหลบหลีกของมันเนี่ยจะต้องค่าเยอะนิดนึงนะครับเออประมาณ ห้าตัวหรือเปล่านะครับเออห้าตัวนะถึงจะได้ครบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะแต่สุดท้ายแล้วนะครับข้อดีของมันเลยคือมันมีอัตราหลบหลีกที่สูงมากๆเนาะเริ่มต้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะบวกค่าความแม่นยำอีกนี่เราใส่หลบร้อยให้มันได้เลยนะครับแล้วก็ใส่ความแม่นยำ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มันได้เหมือนกันนี่เองเนาะเพียงแค่ใส่เจ้าหูกระต่ายนี่นี่อ่ะแค่นี้เลยนะครับเห็นไหมแม่นยำเก้าสิบห้าแล้วนะครับอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่มาแทนเจ้ายูตะเลยนี่เองเนาะโอเคเรื่อง cosmetic ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเหมือนจะยัง bug อยู่เนาะเมื่อกี้พยายาม reserve แล้วก็ไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะอาจจะเป็นที่ Roblox ก็ได้นี่ตอนนี้น่าเราชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ